ลูกกินข้าวน้อยตัวเล็กกลัวลูกโตไม่ทันเพื่อน คุณแม่อยากให้ลูกกินตัวช่วยเสริมนะคะ ให้ลูกกินข้าวได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจมองหาเป็นวิตามินนะคะ ที่มีส่วนประกอบของไลซินแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไลซินเองนะคะ มีส่วนช่วยให้ลูกค่ะอยากอาหารหรือว่ากินอาหารได้เพิ่มมากขึ้น และยังมีวิตามินรวมที่สำคัญจำเป็นนะคะเนาะสำหรับการเจริญเติบโตของลูกด้วยคุณแม่อาจดูแลให้ลูกทานเป็นวิตามินช่วยลูกกินเก่งนะคะ ตัวนี้ของละมุนได้ค่ะ ลูกที่อายุตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไปทานได้ ลูกที่เป็น จี ซิก พี ดี ทานได้ ช่วงนี้เด็กๆก็ป่วยกันเยอะนะคะ หากคุณแม่นะคะ อยากช่วยเรื่องภูมิลูกด้วยนะคะ อาจให้ลูกกินเป็นวิตามินเห็ดนะคะ ตัวนี้ของละมุนก็ได้ค่ะ ลูกที่อายุตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไปทานได้ ถ้าอยากช่วยเสริมภูมิลูกด้วย แล้วก็อยากให้ลูกนะคะ ขับถ่ายดีนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ก็ได้ค่ะของละมุนนะคะ เป็นแบบกรอกปากให้ลูกทานหนึ่งซองก่อนนอนค่ะ ตัวช่วยลูกกินข้าวเก่งนะคะ ก็เป็นวิตามินกินเก่งของละมุน ตัวช่วยเสริมภูมินะคะ ก็จะเป็นวิตามินเห็ดของละมุนนะคะ แล้วก็ตัวช่วยเรื่องเสริมภูมิแล้วก็ลูกขับถ่ายดีนะคะ ก็จะเป็นแลคโตพลัสวิตกลอสนะคะของละมุน ผลลัพธ์ของการทานขึ้นกับแต่ละบุคคลไม่มีผลต่อการรักษาแต่อย่างใดนะคะ พิกัดวิตามินเด็กของละมุนจิ้มได้แต่กระดานล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแม่โบค่ะ